ขอความ สวัสดีจงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่ากากุธสูตร เนื้อความในพระสูตรมีว่า กากุธเทพบุตร กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นภิกษุ พระองค์ไม่ทรงมีความทุกข์บ้างหรือ ไม่ทรงมีความเพลิดเพลินบ้างหรือ ความไม่ยินดีไม่ครอบงำพระองค์ผู้อยู่ผู้เดียวหรือ พระผู้มีพระภาค ตรัสว่า ยักษ์ เราไม่มีความทุกข์ และความเพลิดเพลินอันหนึ่ง ความไม่ยินดีก็ไม่ครอบงำเราผู้อยู่ผู้เดียว กากุธาเทพบุตรกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นภิกษุ ทำไมพระองค์จึงไม่มีความทุกข์ ไม่มีความเพลิดเพลิน ทำไมความไม่ยินดีจึงไม่ครอบงำพระองค์ผู้อยู่ผู้เดียว พระผู้มีพระภาค ตรัสว่า ผู้มีความทุกข์เท่านั้นจึงมีความเพลิดเพลิน ผู้มีความเพลิดเพลินเท่านั้นจึงมีความทุกข์ ส่วนภิกษุ เป็นผู้ไม่มีความเพลิดเพลิน เป็นผู้ไม่มีความทุกข์ ท่านจงรู้อย่างนี้เถิด ท่านผู้มีอายุ ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรสังยุตตนิกายสขาทวรรค พระไตรปิฎกเล่มที่สิบห้าข้อที่เก้าสิบเก้าหน้าที่หนึ่งร้อยห้า อาตมาภาพนำมา เจริญพรให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง เพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาประเทืองใจ และเป็นสัมมาปฏิบัติสืบต่อไป เพื่อยกจิตยกใจของเราให้สูงขึ้น ตามทำนองครองธรรม ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้ ให้พุทธบริษัททั้งหลายยึดถือประพฤติปฏิบัตินั่นเอง อาตมาภาพขออนุอวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย จงมีความสุขมีความเจริญโดยทั่วหน้ากันเทอญเจริญพร